มาครับผม มาเล่น RoV หน่อยละกัน ไม่ได้เล่น RoV นานแล้ว แล้วก็จะมา1-1ใน RoV อุ้ย มันให้เล่นได้ทุกตัวเลยเหรอ ตัวนี้คือตัวอะไรอะผมไม่เคยเห็น ฟาร์มป่า เอ้ย ตัวฟาร์มป่าเหรอ โอเค โอเค ถือว่าไม่แย่ คนดูถือว่าไม่แย่ 60เท่าไหร่ 81นี่ไง 81กดเลยละกัน มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห แล้วเจอนาตาย่า กูต้องอัพ skill ไหนก่อนวะเนี่ย คนดู ไม่รู้เหมือนกัน skill นี้มันคือ skill แหละ ตัวนี้ไม่เคยเล่นด้วย ตอนแรกที่จะมาเล่น1-1เอาตัวที่ตัวเองเล่นเป็น แต่พอมันให้เล่นทุกตัวได้ คือแบบ ลองเล่นตัวนี้เลยกัน มันเท่ดี แล้วนาตาย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โป๊ะ เวอร์เวอร์เวอร์หน้า เวอร์เวอร์หน้า เวอร์เวอร์หน้า เวอร์หน้า โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาก มาดิ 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 โอ้โห หนี เรียบร้อย ถอย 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 อ้อย แตกเหมือนกัน ห้าวไปหน่อยเรา หิวคิวไปหน่อย ผมตั้งเป้าหมายไว้สัก 5 คิวแล้วกัน ค่อยดันป้อม สำหรับตัวผมนะ แต่ถ้าฝั่งนู้นเขาดันเลยก็ดันไป แต่สำหรับตัวผม ผมเอาสัก 5 คิวแล้วกัน แล้วค่อยดันป้อมเขานั่นเอง มาแด้ มาเด้ อะไรอะ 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 ถามจริง ทำอะไร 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 โอ้โห มันมีป้อมช่วยยิง โคตรเกรียนอะ ให้ป้อมช่วยยิงอะ คือบอกเลย ถ้าไม่มีป้อมนะ ผมพูดเลย ไม่ได้แดกผมหรอก ถ้าไม่มีป้อมอะนะ เอาหน่อยดิวะ ตัวเราเนี่ยเอาหน่อยดิวะ สู้ได้ดิ ผมจะไม่เข้าไปฆ่าเขาในป้อมละ ผมจะเล่นนอกป้อมอย่างเดียว อะไรอะ ดูดิ เขาวิ่งเข้าป้อมอย่างเดียวอะคนดู ดูดิ ดูสิ เขาเลือกที่จะวิ่งเข้าป้อมอย่างเดียวอะคนดู ดู ดู ดูนะ เดี๋ยวเขาจะเข้าป้อมนะ คนดู แล้วกูแตก กูสู้ไม่ได้ เฮ้ย ผมสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ ผมสู้ไม่ได้อ่ะทำไงดีวะ ถามจริง คือกูสู้ไม่ได้เลยอ่ะ กูล้างของตัวเองก่อนเลยละกัน ก็อัพ กันเวทรัวๆครับผม อัพกันเวทมาเลย ดูซิว่าฝั่งนู้นเขาออกของได้ชิ้นหนึ่งแล้วอ่ะ มา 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 มาดิ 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 ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห กูแพ้ เข้าป้อมเขา รู้เลยว่าแพ้ โอ้โห 4-1 ไม่น่าที่จะไหวว่ะ ต้นเกมอะนะ เราผิดพลาดด้วยแหละ late game ไม่รู้ว่าสู้ได้เปล่า คือถามว่าอ้างได้ไหมก็อ้างได้ เพราะเป็นตัวที่ผมไม่เคยเล่นนั่นเองนะครับผม แล้วจะเล่นทำไม ก็เห็นมันเท่ดีอะก็เลยอยากลองเล่นดู อะไร อะไร อย่าหนีเข้าป้อม ขอร้อง อย่าหนีเข้าป้อมเถอะ ขอร้องอย่าหนีเข้าป้อมเถอะ ดูดิ เขาไม่กล้ามาเลยอะพอเห็นเรา ดูดิ พอเห็นเราไอ้เนี่ย คนดู ดูดูดู ดูเขาแบบ เขาเน้นที่จะให้ป้อมช่วยเหลืออย่างเดียวแหละ ดูสิ ดู ปึ๊บ กูถอย กูถอยได้ กูถอย กูถอยได้ กูถอย มาดิ มา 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 กูแตก โอ้โห ไม่ไหว ยอม ยอม บอกเลยว่ายอม ป้อมกูจะแตกไหมนี่ ไอ้ ป้อมจะแตกไหมนี่ ยอมยังด้วย โอเค ยอมยังด้วยเหรอ เดี๋ยวก็รู้ ว่าใครจะยอมใคร เดี๋ยวก็รู้ คือแบบ เขาเลือกที่จะหนีเข้าป้อมอย่างเดียวเลยอะคนดู ผมไม่ค่อยชอบเลยอะพวกหนีเข้าป้อมอะ ดู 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 ดูสิ ดูสิ ว่าเขาจะ ทำไง อ่ะ อ่ะ ดูดิ ดู มา อุ้ย โอเค เกือบแพ้เลยกูเมื่อกี้ ดีนะ skill ของเขาไม่โดนผมอะไม่งั้นผมแพ้ไปแล้วคนดู เริ่มมา เริ่มมาแล้วว่ะ เริ่มมาแล้วว่ะ เริ่มมาแล้วว่ะตัวโก เริ่มมาแล้วว่ะ เอาหน่อยดิวะ เริ่มมาแล้วว่ะ ผมได้5 kill ผมดันเลย ดันป้อมเขาเลย ผมไม่พูดเยอะหรอก อะไร ทำอะไร มา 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 มาดิมาอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูหนีหนีก่อน หนีก่อนครับขอหนีขอหนี อุ้ยอุ้ยห้าวนะห้าวนะห้าวเป้งเลยอะคือแบบห้าวจัดอะ ห้าวเกินห้าวเกิน มันจะดันป้อมกูเปล่าวะนะ กูรีบไปเลยกลัวเขาจะดันป้อม อย่ารีบดันป้อมสิจ้าอย่ารีบดัน จะรีบดันไปไหน อย่ารีบจบ อย่ารีบจบจ้า ผมยังไม่ได้5 คิวเลย อย่ารีบจบจ้าดูดิ เขาจะเข้าป้อมอย่างเดียวเลยอะเขาเลือกที่จะให้ป้อมช่วยอย่างเดียวเลยคนดูดูดิคนดูดูดิ คนดูดูสิ ดูดู ดูดู เลือกที่จะให้ป้อมช่วยอย่างเดียวแหละ เพื่ออะไรจะให้ป้อมช่วยทำไม ถามหน่อยสิ3 คิวแล้ว โอ้ไหนๆกูก็จะกลับไปถึงบ้านแล้วกูจะไปเก็บเลือดทำไมกูก็เติมบ่อใหญ่ไปเลยจบ เติมบ่อใหญ่ให้เต็มไปเลย ไหวหรือเปล่า late game ไหวหรือเปล่านาตยา late game นายไหวกับผมหรือเปล่าจ๊ะ โอ๊ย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 โดนนะ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนด้วยครับ มามา มา กูถอยกูถอยกูถอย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 ก่อนถอยครับผมถอยโอ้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 ยหิวโอ้ยหิวคิว โอ้ยหิวคิว <laughs> หิวคิวนั่นน่ะ หิวคิวจัดเลย อุ้ย เราก็พลาดเขาไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยเราพลาดขึ้นมาเราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงเลยนะเนี่ยคนดู อะไรอ่ะหนีอย่างเดียว หนีเพื่อ ถามหน่อยสิจะหนีเพื่อหนีเพื่ออะไร หนีให้มันได้อีหยัง ปึ๊บ อะไร มา โอ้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  โอ้ ใช้ flicker ทันว่ะโทษทีน้อง ปึ๊บอะไร กูหลบตรงนั้นกูก็มาโดนตรงนี้โอ้โห ปึ๊บ มามา มามา มา มา กูไม่น่ารอดกูไม่น่ารอดอ้อโหนั่นไง ไม่น่ารอดจริงๆ เฮ้ย ถามจริงว่าสู้ไม่ได้จริงอะ สู้ไม่ได้หรือกูเล่นกากเองวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย คือผมตั้งเป้าไว้ผม5คิวแล้วผมดันเลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะแพ้ด้วยซ้ำไป เฮ้ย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  มา โอ้ยกูแพ้นะเนี่ยคนดูกูแพ้นะเนี่ยคนดู นั่นไง สู้ไม่ได้วะ พูดตรงๆนะ สู้ไม่ได้ ยอมยอมยอม ต้องยอม ออกดูดเลือด เพื่อนดันเลยเพื่อนดันเลย จบเกมเลยเพื่อน เราสู้นายไม่ได้ พูดจริงว่าเราสู้นายไม่ได้ โอ้โห ตอนแรกก็ นึกว่าจะกลับไปสู้ได้แล้วดันสู้ไม่ได้เฉยเลยอะ ทำไงดีวะ ทำไงดีวะดูดิ ดูดิ กูลดวบอะลดอย่างเดียวอะคนดูดูดิ
บ้าเปล่าเนี่ย
โอ้โห มึงดันเลยแบบเนี้ย มึงดันเลยเพื่อน จบเลยจบจบจบเลย จบเลย จบเลยจบเลย เพื่อนจบเลย ปล่อยเลยยอมแล้วยอมแพ้ สู้ไม่ได้หรอกว่ะ บอกเลยว่าสู้ไม่ได้ ผมยอมแพ้แล้ว นายดันเลยนายดันเลย นายดันเลย โหมึงมาฆ่ากูยันนี่เลยเหรอ ถามจริง มึงฆ่ากูยันนี่เลยเหรอพวก ฮะ ถ้ามึงมาฆ่ากูยันนี่แล้วกูตายนะ กูอับอายจัดเลย บอกตรง อับอายขายขี้หน้าจัดอะ กูดันเลย ดันเลย มาดิเกิดทันบ้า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 โทษที บอกให้คุณดันแล้วคุณไม่ดันผมเองผมขออนุญาตแบบไม่ถึง5คิวแล้วผมดันเลยแล้วกันเกมนี้มันวัดที่ป้อมเนาะ มันไม่ได้วัดที่คิว ผมบอกให้คุณดันตั้งแต่แรกคุณไม่จบคุณแบบ เลือกที่จะแบบ ยื้อเวลาเองมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละกินเกรียนแบบผมเนี่ยแหละ เอาสิ สกอร์แพ้ก็จริงแต่เกมใครชนะล่ะก็ผมชนะแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ